ไปยโสครับ
เอาแล้วแล้วที่ว่าฝันฝันจังใดก็จ้า
มันไม่ยิ่งกับลูกและอุ้มลูกอุ้มตามนี้ว่า
ย่างอ้อมเฮียนเลยบ่คือว่าฝันได้โตแดงจึงครึ่งอันสี่อันสี่หกอันบ่
ครับครับประมาณภาษีหก
ฝันสี่หกโตแดงจึงครึ่ง โอ้
ว่าเจ้ามีหูปัญหาเอาให้ตั้งแต่นี้
ฮะ
ถูกเอาตัวเลขครับ
มีอยู่เดี๋ยวสิเอาให้เจ้าสิจุดแม่นบ่จุดตอนไหน
ว่าได้จุดบ่ทันแล้วเนี่ยเขามาจุดพอ
สิจุดโอสิจุดอันสิออกไปตอนนี้บ่
เก็บของแล้วอาจารย์
โอ้ เพิ่นฝันแหมพี่น้องเพิ่นฝัน เพิ่นฝันพระเจ้าสิพากันย้ายงานนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นฝันฝันได้เลขโตแดงจึงครึ่งว่าซั่นว่า บัดทีนี้ แล้วก็เขาเจ้าถูกเลขทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้อง ถูกทั้งบนทั้งล่างค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็สิพากันย้ายงานไปยโสว่าซั่นถามว่ายโสไกลบ่มันก็บ่ไกลสำหรับเฮาที่สิไปตามเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้มี เพิ่นพากันโชคดีหลายมานอนอยู่นี่ได้โชคได้ลาภคุณพ่อฝันบ่พ่อ
โอ้ย
ฝันคือเพิ่นบ่คือว่าฝันกันหมดซุคนซั่นดอก
ตอนเจะมาอยู่ใหม่ๆพุ่นแหล้ว
บ่ฝันวางใดมาอยู่ใหม่
เห็นผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองคนอืมเพิ่นเพิ่นบ่ให้เลขคือหมู่บ่
เนี่ยบ่ให้เรียกกันนั้น
อืมมีแต่เฒ่าแก่เพิ่นถูกแม่นบ่ โอ้เฒ่าแก่ได้หลายมาอยู่นี่มาอยู่นี่ซ้ำสองงวดบ่ฮึได้สองงวดบ่ฮึ สองงวดซ้อนงวดนี้คักหลายได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเพิ่นฝันอีกเฮาไปตามก็ได้เพิ่นสิพากันย้ายงานไปยโสค่ะพี่น้อง ฝนบ่ตกก็เลยสิย้ายบ่ ผู้นั้นก็ฝันเด้นั่นมื้อนั้นก็ฝันเห็นแม่ยิงเนาะ ผมยาวแม่นบ่เจ้านั่นมีแต่ผู้ฝัน นี่นี่เฒ่าแก่เพิ่นฝันฝันได้เทิงบนเทิงล่าง เพิ่นถืกเทิงบนเทิงล่างแล้วบัดนี้เพิ่นสิจุดธูปขอบอกบ่บอกกล่าวเพิ่นบ่ เจ้าคือบ่จุดขอเพิ่นนั่นไว้ก่อนแหน่ก่อนสิเดินทาง บอกแล้วบ่อืม เอาเดี๋ยวเจตู่สิพาถามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อืมเพิ่นได้เทิงบนเทิงล่าง นี่บ่ เจ้าฝันเจ้าฝันว่าอยู่ในนี่บ่เอาเจ้าเว้าก่อนเดี๋ยวเจ้าพาข่อยไปเบิ่งแหน่
สาธุสาธุเอาแม่นๆเด้อเฒ่าแก่เอ้ย ขอต่องวดขอต่องวด ให้แม่นๆ
เฮามาอยู่นี่จัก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 งวดก่อนฮะ
สองงวดนะอยู่ที่สองงวด
สองงวดก็ได้ทั้งสองงวดเลยบ่ค่ะ
อืม งวดที่แล้วก็ได้หมื่นเก้า
งวดที่แล้วได้หมื่นเก้างวดนี้ล่ะ โอ้นี่เราเอานมเอาหยังมาไว้เนาะพี่น้องเนาะ
อืมหมื่น
โอ้นี่บ่ค่ะฝันฝันฝันว่าจังใดก็จ้านี่
เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายตกลงไปตาย
โอ้ฝันว่าเด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชายตกลงไปตายในนี่
อื ม อืม
โอ้ฝันเกี่ยวบ่อน้ำ แล้วอันเพิ่น
แต่ช่วยคนงานได้คนงานตกลงไปด้วยแต่ช่วยกระกระสบได้ กระสบไม่ตาย
อืม
อืม
โอ้ฝันฝัน
แต่เด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชายตาย
ฝันว่าคนงานในนี่ตกลงไปในนี่นำบ่ค่ะ
อืมไปช่วยเขาช่วยเขาไม่ตาย เอามาคืนเขาก็มา
<laughs> ทางปุ่นขนลุกเหรอ
เมื่อคืนเขาก็มาหายใจใส่
บ่เป็นเป็นเป็นผู้จังใดเจ้เอาเว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟัง
ไม่ ไม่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 มี เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
อืมผู้หญิงผมยาว
อืม
ตอนเห็นนะแต่ว่าหายใจนี่มันเป็น หายใจผู้หญิงนี่แหละ
อืม
เสียงหายใจของผู้หญิง
งวดนี้ได้เทิงบนเทิงล่างแม่นบ่ค่ะ
อืมงวดที่แล้วก็บนข้างล่าง
อันเลข บ่เอาเลขเลขนี้ได้แบบใดอันเลขเลขแบบแกะเว้าสู่ฟัง
งวด งวดนี้ข้างล่าง
ค่ะ
หกสี่นี่เขามาเขียนให้สีแดงเลย
อืมค่ะ
แล้วก็หนึ่งสองนี่ก็ตีเด็กน้อยสองคนผู้หญิงกับผู้ชายก็เลยตีเป็นหนึ่งสอง
ตีในบ่อนี่ล่ะแม่นบ่ค่ะ
อืม แล้วเลขแปดอ่ะ จะหลับจะตื่นเลขแปดมันลอยลงมา
โอ้
อ่าเลขแปดลอยลงมาก็เลย
ก็เลยได้
ใส่ผิดไง คิดว่าหกสี่มันต้องอยู่ข้างบนไง
อืม
ก็เลยใส่แปดหกสี่บน
แปดหกสี่บน
อืม
โอ้ก็เลยพลาด
ถ้าออก
สองตัว
แต่ว่าจะซื้อหนึ่งหนึ่งสองไง
โอ้แล้วแล้วแล้วงวดนี้เจ๊คิดว่า
<laughs>
เจ๊คิดว่าเจ๊สิตีใส่ตัวใดบ่ คิดมักบ่
ยัง เขา
บ่
รอต้องรอเขามาบอกเอง
ต้องรอเขามาบอกเอง
อืมเขามาบอกเองเพราะว่าเขามาบอกสองงวดเขาก็มาบอกเอง
งวดก่อนนี่เพิ่นก็มาบอก
อืม
อืมคือ ผีผู้หญิงอยู่นี่ล่ะแม่นบ่ค่ะอ๋อผีเจ้าที่
อืม เขาเขียนให้ตัวแดงเลยแต่ไม่ไม่ซื้อไปบอกน้องชายซื้อน้องชายถูกเยอะ
บ่
เลขแปดน้องชายก็ไปลอยลอยบน
อืม อืม บัดนี้สิย้ายย้ายงานนี่สิย้ายไปไสจ้ะ
เพราะว่าบอกกับเขาแล้วว่าจะย้าย ถ้ายังไงถ้า ถ้าเกิดว่าไม่มีที่อยู่อะไรก็ไปด้วยกันไปบอกด้วยกัน
อืม
จะให้กินอย่างนี้ทุกงวดแหละ
อืม โอ้ถ้าเกิดให้ถูกแบบนี้อ๋อ
จะเลี้ยงให้อ่าเมื่อคืนเขาก็มาหายใจใส่ก็เลย ให้เขาตามไปด้วยถ้าจะไป
อืม
หายใจหายใจ เที่ยงคืน หายใจใส่เนี่ยขนนะมันตั้งเลยนะ เอ้าใครมาเปิดพัดลมหรือมาเปิดช่องลมตรงนี้วะอ้าวไม่มี
อืม เนาะ
ไม่มี
ดวงเขาถ้าเกิดถ้าเกิดนั่นก็สิรวยย้อนใจหีดนี่ล่ะเนาะสองมานอนอยู่แค่สองงวดได้สองงวดทั้งบนทั้งล่าง
อืม งวดที่แล้วก็บนล่าง
ป๊า ด อืม
ถ้าหนึ่งเก้าไม่อั้นนะงวดที่แล้วโดนหลาย
บ่มันอั้นบ่ค่ะ
บอกหมดทุกคนว่าให้ซื้อหนึ่งสองหนึ่งสองนะไม่มีใครเอา
ก็บ่มีผู้ซื้อแม่นบ่ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าคนงานในนี่ฝันเกี่ยวแม่ยิ่งกับลูกกับเด็กน้อยนี่ทุกคนแม่นบ่ค่ะ
ไม่รู้อ่ะหนูไม่ค่อยไม่ได้ค่อยได้คุยกับคนงาน
บ่แต่ว่าได้ยินเพิ่นว่าฝันทุกคนเด้ฝันกันทุกคนบัดนี้เจ้สิเดินทางไปแต่ว่าก็บอกเพิ่นตามไปนำอยู่เนาะค่ะเนาะอ่าแต่เมื่อคืนนี่ได้ฝันอีหยังบ่ค่ะ
อืมอืมเขาฟันกันทุกคน อืม ไม่ฝันแต่เขามานั่นแหละ
โอ้บ่ฝัน
เขามาหายใจให้รู้ไง
โอ้แต่มาหายใจให้ฮู้
อ่าเพราะว่ายังไม่ได้ให้เขากินไง
อ๋อมื้อนี้คือเจ้เอามาให้แล้วแม่นบ่ค่ะนี่
อ่าให้กินแล้ว
ให้กินคือนมกับขนมเนาะค่ะเนาะอ่าโอ้แล้วอยู่ในนี่ล่ะว่าติ
ให้เขาละ จ้ะ อืม
เป็นเด็กน้อยเด็กน้อยสองคน
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชายอืมป้าดขันกล้ามาบอกเจตู่มือแรงนะเจตู่ก็สิจัดโต๊ะจีนให้เลยนะเว้าตรงๆโลด
<laughs> บอกอยู่
อืม
เด็กน้อยพวกนี้ไม่ชอบกินหัวหมูหรอก
อืม
เขาบอกว่าจะให้หัวหมูไม่กินกินขนม
เขา เออเขาอยากกินอีหยังล่ะจ้ะ
กินขนม
โอ้กินขนมอุ้ย
เฮ้ยเนี่ยลูก
อยากได้ข้าวต้มขนม
อืม
อืม
ไปกินขนมที่นี่
แต่ว่าก็บังเอิญกับฝันกันทุกคนเลยเนาะ
อืม
ฝันแบบนี้กันทุกคนคือว่าเฒ่าแก่ผู้ชายที่ว่าเป็นแฟนเจน่ะก็คือว่ากับฝันคือกัน
อืมต้องถาม
ฝันตั้งแต่คืนแรกบ่ค่ะ
ต้องถามเขามาอำ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเราเบิ่งเนาะ
จ้ะ
จ้ะไปพี่น้องไปถามเบิ่งอ่าก่อนสิไปกับพาพี่น้องไปซ่องเบิ่งอีกจะเข้าก่อนอันนี้เด้อที่ว่าเจแล้วว่าเรามาอยู่นี่มาอยู่นี่แล้วบัดที่นี่กะเด็กน้อยสองคนตกลงในสางนี่ตายพะนะพี่น้องจ้ะแต่ว่ากับคนงานผู้หนึ่งบ่ตายเพิ่นซอยขึ้นมาได้ว่าซั่นว่าเอาอันนี้เฒ่าแก่ผู้ชายเนาะจ้ะเนาะหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> คือคือได้ข่าวว่าฝันตีมาอยู่นี่ฝันว่าจังใดก่อ
เข้าเนี่ยเข้าเนี่ยออกเข้าเขา
ฝันฝันเห็นเพิ่นมามาอำหรือเพิ่นมาบอกโชคค่ะ
ทั้งอำทั้งบอกโชคแล้ว
บอกคือว่าเตียวแดงจึงคืงว่าติ
ผู้ผู้แฟนเหรอวะผู้แฟนเรา
อืม
ผมว่า ฝันเห็นผมฝันแค่เดียว
ฝันเทียเดียวตั้งแต่มาอยู่ผุนแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืมได้เทิงบนเทิงล่างเนาะเฮ็ดจังใดจังว่าพากันโชคดีกะดอกกะเดียแท้เจตู่นอนอยู่นี่นอนซื่อๆตัวนี้นอนบ่ฝัน นอนก็นอนอีหลีฝันตั้งแต่งวดแรกมาอยู่ที่แรกฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายสองคนแต่ว่าดื้อดื้อพี่น้อง ดึกก้อนดินใส่หน้ารถเจตู่ แต่ว่ามันก็ออกลาวออกฮานอยอยู่ตลอดอยู่ดอก แต่ว่าบัดที่นี่ก็เพิ่นมา เขาเจ้ามาพักอยู่นี่เขาเจ้าฝันได้เทิงบนเทิงล่าง ซุงวด บ่ให้ข่อยข่อยก็บ่ให้กินคือกันนั่นแหล้วเนาะ ถ้าเกิดให้ข่อยข่อยสิเลี้ยงฮอดโต๊ะจีนพุ่นเนาะพ่อเนาะ <laughs> เลี้ยงฮอดโต๊ะจีนพุ่นแล้วอืม ถ้าเกิดให้แม่นบ่ค่ะ พี่น้องคะ จ้ะเอา บัดนี้เฮาก็มารอลุ้นว่าเจ้เลาสิได้โตใดต่องวดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ในเมื่อผู้ใดผู้ใดก็ฝันกันหมดซุคนฝันเห็นผู้หญิงแม่ลูกอ่อนสองคนย่างอ้อมเฮียนจ้ะได้กันทุกผู้ทุกคน ได้ ฝันทุกผู้ทุกคนแต่ว่าคนที่ได้นั่นก็คือเจ้เลาได้เลาได้หลายได้ทั้งบนทั้งล่างมาสองงวดแล้วบัดนี้เพิ่นสิย้ายไปไสก็จ้าย้ายไปยโสติ ก็บ่ไกลกันดอกเนาะยโสก็ได้ พี่น้อง เอฟ ซี ก็คอยลุ้นเด้อค่ะเด้อคอยลุ้นไปด้วยกัน จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็ย้ายไปตั้งแต่คนบ่แม่นบ่ของอยู่นี่อยู่แม่นบ่ค่ะคุณพ่อ ของก็จงไว้อยู่แม่นบ่ ได้ยินเจ้เลาว่า ฮะ อืมได้ยินเจ้เลาว่าของเอาไปบ่หมดดอกว่าซั่น เดี๋ยวเฮาก็มาจอบเอาความฝันของเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิจุดธูปตัวเลขอยู่เด้จ้ะขอก่อนไปอยู่เดี๋ยวเจตู่ไปเอาตัวเลขให้เพิ่นจักบาทก่อน เอานี่ล่ะยู ยูทูบนี่ล่ะเนาะ จ้า เอาไปจุดให้จักบาทแหน่จุดอันขอเพิ่นจักบาทแหน่หาเที่ยเพิ่นให้โชคให้ลาภรางวัลที่หนึ่ง สิได้รวยรวยแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยพี่น้อง
แล้วครับ
ฝันกันได้ทั่วหน้าทั่วตาพี่น้องฝันเห็นแม่ยิ่งเป็นแม่ลูกอ่อนผีแม่ลูกอ่อนมาหาสู่คน มาขออยากขอกินแต่ว่าเจ้ตู่กับจานโกอยู่นี่บ่เห็นฝัน ค่ะ แต่ว่าเข้าเจ้านั่นฝันค่ะเข้าเจ้านั่นฝัน ฝันสู่คนแล้วก็ได้สองงวดติดแล้วก็ได้ทั้งบนทั้งล่างสองงวดติดเนาะค่ะเนาะบัดนี้สิให้คุณพี่เล่านี่เราฝันเห็นผู้หญิง อธิษฐานก่อนแน่ล่ะ เราฝันเห็นผู้หญิงกับ เด็กน้อย อุ้มลูกที่แรกที่แรกเฒ่าแก่ผู้ชายนั่นฝันว่าแม่หญิงคนนั้นมีเด็กน้อยผู้หนึ่งแล้วก็มีลูกมีลูกอยู่ในท้อง บัดนี้อ้ายเสียเลี้ยงนี่เล่าฝันว่า เล่าฝันว่าออกลูกแล้วคลอดลูกแล้วแต่ว่ามาย่างอ้อมเฮียนเขาเฮียนบ่ได้แต่ว่าก็ให้เลขหกสี่โตแดงจึงครึง เอาแล้วเจ้แล้วฝันว่าผู้ใดก็ตกน้ำสางเหรอ ใช่ล่ะเล่าผู้ใด บ่โอ้ ต้องถามอายุเล่าแล้วบัดทีนี้งวดต่อมา อายุเล่าตัวใดล่ะเฮ้อ นั่นแล้วงวดนี้หกศูนย์ห้าเทียมันมามันมาหกอีกเฮ็ดหยังบ่แม่นหกสี่ซ้ำบ่ล่ะ ที่เดินทางที่มาอั่นที่มาขอ ขอกินน้ำเพิ่นเนาะรอลุ้นรอลุ้นเบิ่งว่าสิได้ตัวใด เจ้าฝันอยู่เตเจ้าฝันวางใดก่อ
บ้านมันเล็กหน่อยมียิงเพิ่นเขามาหาอยู่ในมุ้งพี่เพิ่นมาตีขาแปะๆจังซี่เด็กหน่อยมียิงหั่น
บ่ อ๋อ
เขามาหาเขาในมุ้งพี่มันว่าอั่นที่แรกเพิ่นบอกเลขอยู่
อืม
หนึ่งสามศูนย์ว่าซั่นลองซื้อเบิ่งมันบ่ถือก็เลย <laughs> ก็เลยบ่ซื้อ
อืมบอก
งวดนี้เพิ่นก็พวกเจ้เพิ่นฝันเพิ่นก็ถือ
อืมหนึ่งสามศูนย์
อืม
เด็กน้อยแม่ยิ่ง
อืม
บอกเป็นโตเลยบอกค่ะ
อืมอีหลีบอกว่าซั่นมันก็พยักหน้าจังซี่
เอาเทียนมางวดนี้เด้
เทื่องานนี่ก็ซื้ออยู่หนึ่งสามศูนย์ก็บ่ออกก็สินำไปเรื่อยๆ
มันต้องตามสามสามงวดจังค่อยนั่นหนึ่งสามศูนย์
อืม นอนนอนอยู่นี่คืนแรกเลย
ขึ้นแรกเลยบ่ค่ะ
อืมเล็กน้อยมี
เด็กน้อยแม่ยิ่งประมาณอายุ
ซ้ำย่างได้เว้าได้
อืมพ่อเว้าได้นี่เนาะฝันเห็นเด็กน้อยมามามาบอก
เท่านั้นแล้ว
หนึ่งสามศูนย์โอ้บัดนี้อั่นเจ้าก็หูเมือเลย
อืม
แต่ว่าเจเล่าฝันเห็นนั่นเด็กน้อยตกสานี่
อืม
แต่ว่าเจนี่เล่านอนอยู่ข้างนี่ก็ฝันเห็นเด็กน้อยแม่ยิ่ง แต่เราก็ว่าเด็กน้อยแม่ยิ่งคือกันแหละว่านี่ อยู่ในสางนี่สองคนอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี กับพิจารณาเอาเนาะบัดนี้มื้อคืนนี่ฝันหยังบ่ก่อนที่สิย้าย
บ่
มิดซีรี
มิด
อืมแต่ที่แน่ๆคือเด็กน้อยมาบอกหนึ่งสามศูนย์
แต่บางคืนก่อนเลขสิออกหั้นฝันว่าอันฝันเห็นพระราชินีพู้นเดะ
บ่
อืมว่าได้ไปนั่งนบพระราชินีคนหลายหลายบอกนำผัวอยู่เอ้าคือฝันจั่งซี้มื้อเลขออกแต่บ่ได้ซื้อเลข
อืม บ่
อืมบ่มีเงินซื้อก็เลยบ่ซื้อแต่ฝันเห็นพระราชินีอีหลีนี่นั่งนบแขนเพิ่นขึ้นมา
อืม คันแม่นซื้อเจ้าสิถือกอยู่เนาะซื้อนำเก้แล้วเนาะ
อืมก็เป็นคนบ่มักเลขนำ
อืม
ก็เลยบ่ได้ใส่ใจ
แต่ที่แน่ๆคือได้หนึ่งสามศูนย์
อืม
อืม
นำสองงวดแล้วบ่ออกก็เลย
ก็คือว่าสินำบ่งวดเนี่ย
ก็สินำเล่น นำต่อไปอยู่จักนิดจักหน่อย
โอ้ก็น่าสิสมควรที่สินำอยู่ดอกเนาะเพราะว่าตั้งแต่เก้แล้วก็ยังได้เนาะหาเที่ยเพิ่นเหลือโตนเนาะอ่าขอบคุณหลายๆค่ะซื้อวางใด
อืม อืม เลข
ซื้อเล็กเนาะเจเล็ก ถ้าเกิดโทรไปนี่ก็สามารถคุยนำได้แม่นบ่ค่ะ
เออก็อยู่นำคนนี้แหละนะ
แม่นเลขธูปเป็นตัวใด
อืมมันคือหลายเลนจังซี้
จังวะ
เห็นแต่ข้างล่างสามข้างบนสองตัวนั่นแม่นเต๋อ
ข้างบนนั่นข่อยเห็นแล้วเป็นเป็นหากับเก้าแต่ว่าข้าง
บ่ อืมข้างล่างเป็นสาม
ข้างล่างเป็นสาม
แม่น
แม่มันนี่พี่น้องเก้าเก้าห้าสาม
อืมข้างล่างเป็นสาม
เขาเลขปูลึกลับเลยบัดที่นี่ปูลึกลับ ให้มาหาสามอยู่นี่อ้ายเล่ามาจุดธูปได้เก้าหาสามเด้อพี่น้องเด้อจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝากไว้เอาพี่น้องเบิ่งเอาเองก็ได้ค่ะ ข้างล่างเป็นสามข้างบนเจ๊ตู่ดูไปแล้วกับ เอฟ ซี เป็นเก้าห้าสาม